รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
มนุษยชาติได้คิดค้นการสื่อสารเพื่อวัตถุประสงค์ต่างๆมากมาย แต่ด้วยความหลากหลายทางเชื้อชาติและเผ่าพันธุ์ มนุษย์เริ่มใช้สัญลักษณ์ต่างๆถ่ายทอดจากรุ่นสู่รุ่น เพื่อให้เกิดการเรียนรู้ร่องรอยของอดีตและไม่สูญสลายไปตามกาลเวลา เวลาผ่านไปหลายพันปี มนุษย์ไม่เคยหยุดพัฒนาวิวัฒนาการของการสื่อสาร จนในที่สุดได้ก่อเกิดการสื่อสารภายใต้การถอดรหัสรูปแบบใหม่ของโลก ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Davinci เกมถอดรหัส
สวัสดีครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Davinci เกมถอดรหัสครับ ผมจะไม่พูดอะไรมากแล้วครับผมว่าเราเข้าเกมกันเลยดีกว่าเพราะตอนนี้คนทั้งประเทศกำลังรอลุ้นอยู่ว่าแชมป์คนใหม่ล่าสุดของเราแชมป์สามสมัยคุณบุ๊กกี้จะรอดจากคู่ต่อสู้อย่างคุณปลาหรือเปล่าเพราะตอนนี้คุณบุ๊กกี้เหลืออยู่
ค่ะ
สองพัน สุดท้าย
ค่ะ
แล้วต้องหมดหน้าตักหมดหน้าตักมาก่อนเลยครับตอนนี้
สู้ๆจ้ะ
นะครับคนละ สองพัน เป็น สี่พัน ตรงกลางเหตุเกิดเพราะว่าเธอสู้ สามพัน ติดกันสองครั้ง
ค่ะ
มีเงินอยู่ดีๆไม่ชอบ นะครับผมอยู่ดีๆชอบชอบให้คนอื่นให้ทีมซีลก็ดีให้คู่ต่อสู้ก็ดีให้ดาวินชีก็ให้มาแล้วนะฮะจากข้อที่แล้ว ตอนนี้ถึงคราววิกฤตของเธอแล้ว สี่พัน ตรงกลางนี้ต้องดึงกลับมาให้ได้ถึงจะกลับขึ้นมาตามที่ สี่พัน ต่อ หกพัน ถ้าพี่ปลาได้ ล้มแชมป์และเป็นแชมป์คนใหม่ทันทีสวยๆงามๆพร้อมกับเงินเท่าทุนที่ หนึ่งหมื่น ที่ดาวินชีให้ไปเก็บเข้ากระเป๋าไปเลยโอกาสเป็นของทั้งคู่ตอนนี้มือที่โพเดียมตาที่จอ หูรอฟัง สี่พัน ตรงกลางโอกาสสุดท้ายของแชมป์ครับ ดาวินชีขอ สามพยางค์ สาม พยางค์ รหัสภาพมาครับ เขาเป็นคนไม่ดีเธอต้องเกลียดเขาเชื่อฉัน พี่ปลาครับ
แมกนีเซียม
โอ้ย
แมกนีเซียมแชมป์คนใหม่ครับ
โถ
ภาพแรกแบตเตอรี่ชาร์จเต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ คือชาร์จเต็ม max นั่นเองนะครับเต็ม max และภาพที่สองหัวเข่าก็ knee ภาษาอังกฤษและภาพสุดท้ายเนี่ยฮะเขาเป็นคนไม่ดีเธอต้องเกลียดเขาเชื่อฉันก็คือการเซียม
เสียม
นะครับผมแมกนีเซียมปิดจ็อบครับแชมป์คนใหม่ครับพี่ปลาครับแชมป์หนึ่งสมัยพร้อมกับเงินสะสมอีก หนึ่งหมื่น บาทครับ แล้วขอเสียงปรบมือดังๆให้กับคุณบุ๊กกี้ครับแชมป์สามสมัยของเราและที่สำคัญนะครับสิ่งที่มหาศาลกว่าการเป็นแชมป์สามสมัยของเธอคือเธอเรียกเสียงหัวเราะสร้างรอยยิ้มให้กับพวกเราทุกคน
โอ้โห ใช่ ค่ะ
แชมป์สามสมัยวันนี้ต้องลากลับไปก่อนพร้อมกับเงินสะสมทั้งสิ้น สามหมื่นสองพัน บาทครับขอบคุณครับ
สวยงามสวยงามมาก คือต้องบอกว่าเธอเป็นแชมป์คนแรกที่เชียร์รู้สึกว่าทำให้เกม Davinci ของเราเนี่ยไม่มีความตึงเครียดเลย
ไม่มีความตึงเครียดเลย
คือสนุกสนานซะจนแบบว่าเฮ้ยนี่เราอยู่รายการตลกอะไรที่ไหนหรือเปล่า
ใช่แล้วแต่ว่าตอนนี้ครับแชมป์คนใหม่ของเราพี่ปลานี่สินิ่งมาก
จริงๆ
มีความตั้งใจ และลงมาปุ๊บตอบเป๊ะ คราวนี้ล่ะทีมสตีลจะทำยังไง
หืมนะคะก็ต้องต้อนรับแชมป์คนใหม่นะคะด้วยทีมสตีลคนต่อไปที่ต้องไม่ธรรมดาอย่างแน่นอนนะคะเป็นใครกันนั้นแรนดอมเลยดีกว่าค่ะ
เบอร์เจ็ดครับ
พี่โอ เป็นอีกหนึ่งคนที่มีอารมณ์ร่วมดีมากเวลาตอบเลยพี่โอนะดีใจดีใจแทนเพื่อนด้วยตอนนี้ดีใจไหมคะต้องลงไปแล้ว
ค่ะ ใช่ค่ะ ก็ดีใจค่ะ
ดีใจนะคะเต็มที่นะคะ
ยังไงก็สู้เต็มที่ค่ะเต็มที่
เอาเต็มที่เลยพี่โอโชคดีค่ะ
ค่ะ ขอบคุณ
สวัสดีครับคุณโอครับ
สวัสดีค่ะ
ปัจจุบันทำอะไรอยู่ครับ
ก็ค้าขายค่ะ อยู่ที่โคราชค่ะ
อยู่ที่โคราชเลย
ใช่ค่ะ
นะครับนี่ต้องลงมาแล้ว
ใช่ค่ะ
มีความพร้อมขนาดไหนครับ
ก็ก็พร้อมค่ะ พร้อมเต็มที่ แต่ว่าจะสู้ได้หรือไม่ได้คอยดูกันค่ะ
นี
อ่า
่
ต้องอย่างนี้นะครับพร้อมครับดาวินci ใส่ให้คนละ หนึ่งหมื่น ครับและสู้กันมาคนละ สองพัน ตรงกลาง รวมเป็น สี่พัน รหัสแรก ดาวินci ขอ สามพยางค์ สาม พยางค์รหัสภาพมาครับ หมดเลย
เงียบอีกแล้ว เกิดอะไรขึ้นในช่วงนี้
ภาพแรกคือใครรู้ไหมครับ
คุณพลพลนะคะ
คุณพลใช่ไหมพลพละพล
ค่ะ คุณพลค่ะ ค่ะ
นะครับพลพลอ ต่อด้วย A
เอ
สระเอ
ค่ะ
ภาพที่สามมือสระเอมือ จบท้ายด้วยงองงู
พลเมือง
พลเมือง Davinci ขอคืน สี่พัน ครับ ถือว่าทุกคนนะครับผมเท่าเทียมกันหมดนะฮะ
ค่ะ
ไม่มีใครถอดรหัสนี้ได้เลย นะครับไปกันต่อครับสู้กันมาครับอีกคนละ สองพัน ตรงกลาง รวมเป็น สี่พัน ใครได้ไปกลับมาเท่าทุนครับที่ หนึ่งหมื่น ไปกันต่อครับ สี่พัน ตรงกลาง Davinci ขอสองพยางค์สอง พยางค์รหัสเสียงมาครับ
บุดเป็นรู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  บุดเป็นรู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  บุดเป็น
เบอร์ห้าทีม
เบอร์ห้า
รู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 
สตีลกดแล้วครับ
บุดเป็นรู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  บุดเป็นรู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  บุดเป็นรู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 
โรครับ
เข็มยาวเหรอเข็มยาวเหรอคะ
ไม่ใช่ครับ
อ่ะ ได้ตอบสักทีคุณแม็กคะกดหลายครั้งแล้วตอบว่า
ลูกพรุน
ถูกต้องครับผม
นี่กดหลายรอบแล้วนะคะ
กดหลายรอบมาก
จำได้ไหมว่ากดไปกี่ครั้งแล้ว
สามสี่ครั้งรอบนี้รอบที่สี่
สามสี่ครั้งนี่รอบที่สี่เพิ่งได้ตอบค่ะ
ครับบุตรก็คือลูกนะฮะเป็นรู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 ก็รูเต็มไปหมดก็แปลว่าพรุนนั่นเอง
ค่ะ ค่ะ
ลูก
ครุน
พรุนรับไป สองพัน ครับ
ยินดีด้วยค่ะ
ไม่เป็นไรครับเพราะว่า สูสีกันครับยังเหลือหกพัน
ค่ะ
เท่ากันนะครับเสียมาสองข้อติดแล้วไปกันต่อครับอีกคนละ
สู้
สองพัน ตรงกลางครับข้อนี้ไม่ควรจะเสียแล้วเพราะว่าตอนนี้เหลือกันคนละ สี่พัน ทั้งคู่
ค่ะ
ใครได้ไปขึ้นนำ แปดพัน ต่อ สี่พัน สี่พัน ตรงกลางครับ Davinci ขอ สามพยางค์ สามพยางค์รหัสภาพมาครับ หก ห้าสี่สามสอง
มีไหม
หนึ่ง
หมายเลขเจ็ดค่ะ
มีครับทันเวลาเบอร์เจ็ดครับ
ชื่อคุณปลาเหมือนกันเลยค่ะตอบว่า
กากบาทค่ะ
กากบาท ถูกต้องครับ
โอ้
ภาพแรกคือกาภาพที่สองคือกบนะฮะ
ค่ะ
นะกออาแล้วก็กบกบ
ค่ะ
ใส่สระอาและปิดท้ายด้วยทอทหารจากทหาร
ค่ะ
อ่านว่ากากบาทรับไป
กากบาท
สองพัน ครับคุณปลาครับ
มาวินาทีสุดท้ายพอดีเลยแต่ว่า
นะครับ
คู่ข้างหน้าต้องสู้แล้วนะคะ
นั่นน่ะสิคะ
สามข้อติดแล้วนะคะ
มาครับคนละ สองพัน ครับรวมเป็น สี่พัน ตรงกลางเลยทำให้ตอนนี้ทั้งคู่เหลือกันอยู่แค่ คนละ สองพัน เอ๊ถ้าเกิดหลุดไปอีกข้อหน้าหมดหน้าตักทั้งคู่นะครับ
หวังว่าจะไม่เกิดขึ้นนะคะ
หวังว่าจะไม่เกิดขึ้นจริงๆตอนนี้นะฮะบนบอร์ดมีอยู่ แปดพัน สี่พัน เนี่ยพร้อมที่จะหลุดไปถ้าไม่มีคนใดคนหนึ่งคว้าเอาไว้ สี่พัน ตรงกลางครับ หลุดไปข้อหน้าโอกาสกับคู่สูงมาก สี่พัน ตรงกลาง Davinci ขอสองพยางค์ครับ สองพยางค์ รหัสภาพมาครับ Davinci ขอสองพยางค์ครับ สองพยางค์ รหัสภาพมาครับ หมดอายุแล้ว คุณปลาครับ
เสียดสี
ถูกต้องครับ ภาพแรกนะเป็นภาพของอาหารที่บอกว่าหมดอายุแล้วก็คือเสีย เสียนะฮะใส่ดอเด็กจากเด็กเข้าไปเป็นเสียดนะเด็กกำลังสีไวโอลินอยู่
ค่ะ
ก็เลยกลายเป็นเสียดสีขึ้นมาครับ หกพัน ต่อ สองพัน ครับ เอาละก็ยังดีนะฮะที่พี่ปลาเราตอบได้เลยทำให้คุณโอสามารถที่จะแบ่งเล่นก็ได้นะครับ
ใช่ค่ะ
สองพัน สุดท้ายครับคุณโอ
แบ่งก่อนค่ะหนึ่งพันค่ะ
แบ่งก่อนนะครับมาครับคนละ หนึ่งพัน เป็น สองพัน ตรงกลาง ถ้าดึงกลับไปได้ครับจะขึ้นตามมาที่ สามพัน ต่อ ห้าพัน ไม่ไกลกันมากเลย แต่ต้องตามให้ได้นะครับเพราะว่าเกิด
ค่ะ
สองพัน นี้หลุดไป ข้อหน้าหมดหน้าตักครับโอกาสสุดท้าย
ค่ะ
สองพัน ตรงกลางครับ Davinci ขอ สองพยางค์ สอง พยางค์ รหัสเสียงมาครับ
นวดขาให้หน่อยอย่าลืมล่ะ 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 นวดขาให้หน่อยอย่าลืมล่ะ
หมดเวลา
ปล่อยคืนไปอีกแล้ว
มันเกิดอะไรขึ้น นวดขาให้หน่อยก็คือการขอการวานหรือการใช้ อย่าลืมล่ะก็คือจำ ใช้จำช้ำ
ใจโ
ใจ
ใจ
อ้โหช้ำมากเลยค่ะ
ช้ำใจจริงๆ
ช้ำเลย
มันง่ายมากเลย
มันช้ำมากเลยค่ะ
ง่ายมาก
ช้ำใจ Davinci ขอคืน สองพัน ครับ
โอ้โห
น่าเสียดายจริงๆครับเมื่อกี้นี้ที่ตอบไม่ได้เลยทำให้คุณโอต้องหมดหน้าตัก
ได้
นะครับ
ค่ะ
พร้อมนะครับ
พร้อมค่ะ
หมดหน้าตักคุณโอครับ
สู้
สู้ค่ะสู้ค่ะ
รวมกับของพี่ปลาเป็น สองพัน ตรงกลางดึงกลับไปได้อยู่ต่อและต้องสู้ต่อให้ได้อีกข้อหนึ่งอย่างแน่นอนเพราะเราจะดึงกลับได้แค่
ค่ะ ค่ะ
สองพัน เท่านั้นเองและแน่นอน พี่ปลาก็ต้องสู้ สองพัน หรือเปล่าก็ไม่รู้เพราะว่าเขาเหลืออยู่แค่
อืม
สี่พัน
ค่ะ
แต่ถ้าเกิดพี่ปลาปิดจ็อบแชมป์สมัยที่สองได้ เก็บไปอีก หกพัน นะครับสำหรับรอบนี้ สองพัน ตรงกลางครับ Davinci ขอ สองพยางค์ สองพยางค์รหัสเสียงมาครับ
พ่อของแม่มดขึ้น พ่อของแม่มดขึ้น
พี่ปลาครับ
ตาหวาน
ตาหวาน
ไม่ทัน
ไม่ทันน่าเสียดายจริงๆอ้าวปิดจ็อบแชมป์สมัยที่สองครับ พ่อของแม่ก็คือตามดขึ้นนี่ไปว่าโถต้องหวานมากตาหวานนะครับผมหวานจ๋อยเลยทีนี้นะครับรับไปอีก
ค่ะ
สองพัน นะครับเป็น หกพัน ในสมัยนี้รวมกับของเดิมนะครับเป็น สองหมื่นหนึ่งพัน บาทครับ แล้วขอเสียงปรบมือดังๆให้กับคุณโอ้ด้วยครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ดีใจที่ได้เป็นหนึ่งในร้อยนะคะเอาให้ได้ร้อยสมัย
เอาครับผม ครับผม
อ้าว
ใกล้ละใกล้ละ
ชอบคำนี้จังเลย
<laughs> ครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากค่ะคุณโอ
ขอบคุณมากครับ
โอ้โหดีใจได้เป็นหนึ่งในร้อยเป็นการอวยพรไปในตัวด้วยนะคะว่าถึงร้อยแน่นอน
ใช่ ว่าถึงร้อยแน่นอน เชื่อเถอะครับยี่สิบสมัยนี้ไม่นานเลยครับ
ใช
แป๊บเดียว่เท่านั้นเองพี่ปลา อยู่กับเราตั้งสมาธิให้ดี
โอ้โห
อะไรก็เกิดขึ้นได้ ต้องบอกเลยว่าช่วงที่ผ่านมานั้นแชมป์ของเราแต่ละคนนั้น สุดๆทั้งนั้น
ค่ะ
ผู้เข้าแข่งขันทุกคนที่มานั่งอยู่ที่ทีมสตีลเนี่ยทุกคนสุดๆจริงๆและนี่ก็เป็นอีกหนึ่งโอกาสของแชมป์คนใหม่ของเราที่จะไปคว้าเงินล้านกับดาวินชีอยู่ที่เขา
อืม
ว่าจะยืนหยัด คุมสมาธิและสมองไม่ให้เหนื่อยล้า เพื่อที่จะไปให้ถึงยี่สิบสมัย ได้ นานเท่าไหร่
อืม
แค่นั้นเอง
ค่ะ
น้องเชียร์
ไม่ให้รอนานเลยแล้วกันค่ะพี่คริส
ครับ
ถ้าจะสุดกันมาขนาดนี้แล้วนะคะ คนต่อไปก็ต้องสุดเช่นกัน เป็นคนไหนนั้นแรนดอมเลย
เบอร์เก้าคุณนพค่
นี
รับ
คนนี้อาจจะไม่ได้กด steal บ่อย แต่กดแล้วคือสุดเลย พี่นพ steal ได้ ห้าพัน บาท
ใช่ครับ
พี่นพ
ครับผม
ตอนนี้ต้องลงไปเจอกับแชมป์ปลาคนนี้แล้ว รู้สึกยังไงบ้างคะ
รู้สึกว่า ไม่มีถอยหลังครับมีแต่เดินหน้าอย่างเดียวครับ
นี่ โอ้โห เจ๋งขนาดนี้ ส่งใจให้พี่นพค่ะ โชคดีค่ะ
เชิญครับ ปัจจุบันทำอะไรอยู่ครับคุณนพครับ
ก็ทำกิจการเอ่อขายเกี่ยวกับเครื่องสังฆภัณฑ์ครับ
อ๋อคือสังฆภัณฑ์อยู่
ใช่ครับ
มีหน้าล่ะดูซิตอบข้อเดียวได้ห้าพัน
<laughs> อิ่มบุญกันเลยทีเดียวแต่ดูหน้าตาอิ่มเอม
อิ่มบุญไปเลยเดี๋ยวมาดูกันว่าจะเป็นยังไง
ค่ะ
กดหลายครั้งไหมครับ
ก็พอสมควรครับสามสี่ครั้งครับผม
แต่ว่าที่ติดใช่ไหม
ใช่ใช่
ได้เลยอ่ะ
ที่ติดแต่ที่ไม่ติดก็เยอะ
ใช่ค่ะ
นะครับก็ต้องมาดูกันว่าจะเป็นยังไง เป็นไงครับพี่ปลา
ครับ
สองสมัยแล้วนะครับตอนนี้กำลังจะขึ้นสมัยที่สาม
ครับ
สบายๆอยู่ไหมครับ
ก็สบายๆครับ ยังอีกไกลครับ
ยังอีกไกลนะฮะ
ยังต้องยืนอีกนานครับ
นี่
ต้องยืนอีกนานนะ
นี่
แล้วคุณนพพร้อมยืนไหมฮะ
ก็ข้ามผมไปก่อนแล้วกันนะครับ
โอ้โห
นี่
นี่
โอ้โหดูเดือดอะ
เอาล่ะโอ้โหคนละหมัดสองหมัดแบบนี้ให้ไปเลยดีกว่าคนละหนึ่งหมื่นแต่ต้องสู้กันมาครับคนละ สองพัน ตรงกลาง
ค่ะ
สี่พัน ตรงกลางครับ Davinci ขอ สามพยางค์ สาม พยางค์ รหัสภาพมาครับ สามพยางค์ครับ เบอร์เก้ากดแล้ว คุณปลาครับ
กินวิบาก
กินวิบาก ถูกต้องครับ มีชะงักมียั้งมียั้งมียั้งแบบไม่แน่ใจว่าจะใช่หรือเปล่าแต่ตัดสินใจกด
เออ
ดีที่คุณนบยังไม่ได้พุ่งไป
ค่ะ
และก็ได้มาจริงๆครับกินวิบากเพราะภาพแรกกากหมูกากภาพที่สองวงไว้ชัดเจนที่วิและภาพสุดท้าย นกที่กำลังบินอยู่กากวิบินกินวิบาก หนึ่งหมื่นสองพัน ต่อ แปดพัน ครับ ก็ต้องบอกคุณนบว่าจะไปกลัวอะไรเรามีทุนมาตั้ง ห้าพัน
นี่
Davinci ใส่ให้ไปอีกหมื่นหนึ่ง ห้าพันนั้นเก็บเข้ากระเป๋าไปเรียบร้อยไม่ต้องเอามาใช้ตรงนี้เลยสู้เท่าไหร่ครับ
สองพันครับ
สองพัน มาครับเป็น สี่พัน ตรงกลาง สี่พัน ตรงกลางถ้าเกิดคุณนบดึงกลับมาได้ กลับมาเริ่มกันใหม่นะฮะที่ หนึ่งหมื่น Davinci ขอ สามพยางค์ สามพยางค์ รหัสภาพมาครับ
เบอร์เจ็ดทีมสตีลค่ะ
เบอร์เจ็ดทีมสตีลกดแล้วนะครับ
ว่องไวเลยทีเดียว
สามพยางค์ โอ้โหไม่ได้
แหมชื่อปลานี่มาแรง
อ่าฮะ
คุณปลาหญิงคะสามพยางค์คุณตอบว่าอะไรคะ
คนคิดบวกค่ะ
คนคิดบวก ถูกต้องครับ ภาพแรกเป็นภาพของผู้ชายคนหนึ่งหรือคนนั่นเองนะฮะภาพที่สองเด็กคนนี้เขากำลังคิดนะฮะสูตรบวกอยู่
ค่ะ ค่ะ
สามบวกสามเท่ากับหกคนคิดบวกรับไป สองพัน ครับคุณปลาครับ
โอ้โห
ปลาหญิง
ฟอร์มดี คุณปลาหญิงฟอร์มดีมาก
ปลาหญิงปลาชายนะครับเลยทำให้ตอนนี้คุณนบนะฮะเหลืออยู่ หกพัน ในขณะที่พี่ปลาหรือคุณปลา เท่าทุนอยู่ที่ หนึ่งหมื่น ไม่ได้ใช้สิทธิ์กันครับสู้กันมาครับอัตโนมัติคนละ สองพัน ตรงกลาง สี่พัน ตรงกลางโอกาสตีเสมอของคุณนบ Davinci ขอ ของง้างไว้ก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยกลับมาชมกันอีกครั้งเพราะว่าวันนี้หมดเวลาลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับ
โอ้โห